กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่กับผมนะ Black Clover นะฮะก็ตู้ใหม่มาแล้วเนาะก็จัดทีมยังไงโนเอลนะใส่การ์ดอะไรบ้างนะฮะถ้าไม่มีการ์ดประจำตัวนะก็จะมาทำคลิปบอกนะสำหรับคนที่ไม่รู้จัดทีมยังไงนะแล้วก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Overtopup นะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าจะเป็นเกมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะแล้วก็แพ็ค Black Clover นะรับเติมทุกแพ็คนะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะแล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยนะเติมกับร้านเราสองร้อยบาทขึ้นไปนะฮะจะได้ทำกิจกรรมส่งท้ายปีแจกรางวัลเยอะมากนะฮะรางวัลใหญ่มากนะฮะก็ไปทำด้วยนะฮะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมทำยังไงเวลาไหนยังไงนั่นก็ปรึกษาแอดมินได้นะฮะเราดูรายละเอียดได้นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Overtopup นะฮะ ก็เกริ่นนำเลยแล้วกันนะว่า ผมเคยบอกไปใน stream แล้วว่าจัดทีมนะฮะ ก็ไม่พ้นกับไอ้วิลเลียมเนาะพวกลาเดสที่กลางโล่ช่วยนะแล้วก็มิโมซ่านะแล้วก็ชามี่ เอส อาร์ ตัวใหม่เนาะ ก็ประมาณนั้นเดี๋ยวจบตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดู อันดับแรกเลยครับ อ่าถ้าใครได้โนเอลห้าดาวนะฮะเล่นคู่กับ อ่าลาเดสได้เลยครับอ่าลาเดสวิลเลียมนะฮะ แล้วก็โมมิซ่าเขียวนะฮะ อันนี้เป็นทีมที่โอเคเลยแต่ถ้าไม่มีโมมิซ่าเขียวนะฮะเราก็ใช้ชามี่นะฮะ อืมชามี่ชุดว่ายน้ำเพราะชามี่จะมี อ่า บวก เอส พี ให้ทีมนะทีมเราจะใช้ S อ่า skill ได้บ่อยๆขึ้นนะก็เป็นอะไรที่ดีมากแต่ใครไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะฮะก็ใช้มิโมซ่าเขียวนะแล้วก็ใช้ ใช้ประสบการณ์ถ้าเจอทีม arena ไวหรือยังไงแล้วก็ยังมีโมมิซ่าดึงขึ้นมาได้เนาะ แล้วก็ต้องคอยดูเอาเรื่อยๆครับต้องแบบเอ้ยทีมนี้เราแพ้เราต้องหลบอะไรเงี้ย
ちょっと頑張りすぎたね。
ใช่ไหมแต่ใครโนเอลห้าดาวไม่ต้องหลบนะใส่ให้ยับเลยนะคู่ลาเดสนะ โล่มันก็จะสะท้อนหมดเนาะ อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ จูเลียตมาแล้วในพจนานุกรมนะฮะของอันนี้น่าจะให้ดูนะ ผมไม่มีตัวนะผมเลยทำทีมให้ดูไม่ได้แต่ว่าผมจะบอกว่ามีตัวไหนบ้างนะฮะ ก็ เอ่อมีอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ เฮ้ยไม่ใช่ ตรงนี้นะฮะ นี่ ไคโตะน่าจะมาพร้อมๆกันเลยมาต่อจากจูเลียตนะฮะ แล้วก็จูเลียตมาแล้วนะฮะ เห็นไหม
君の魔法は何だ？
โอเค เอามาจัดทีมใหม่เลยครับย้ำเลยนะฮะ ต้องอ่าโนเอลต้องมีอยู่แล้วถูกไหมครับเนี่ยโนเอล ลาเดสนะฮะ นี่ลาเดสนะครับผม
俺様より強いんだろ。
ใครไม่รู้จักนะฮะ แล้วก็วิลเลียมนะฮะวิลเลียมคือตัวนี้นะฮะ นะครับผม อันนี้ทีมแรกนะ
私が仕切らせてもらうよ。
แล้วก็โมมิซ่าเขียวนะ อ่าถ้าไม่มีโมมิซ่าเขียวก็น้องตัวนี้ครับ ออก skill รัวๆโล่รัวๆเลยฮะตอนนี้นะฮะถ้าใครโนเอลไม่มีห้าดาวก็ใช้ skill สองนะฮะโยน buff สะท้อนให้ตัวมันเองนะฮะ หรือให้ตัวไหนก็ได้นะฮะมันจะสะท้อนเนาะ แต่ถ้าห้าดาวแล้วกลางโล่ก็สะท้อนหมดนะฮะ อ่าอันนี้ทีมแรกนะฮะ ต่อไป พี พี ทีมหนึ่งนะฮะจูเลียสนะฮะถ้าได้มานะฮะจูเลียส รอวันที่ห้าได้มานะฮะ
君の魔法は
แล้วก็โนเอล แล้วก็ลาเดสนะฮะ
俺様より強い。
อ่าแล้วก็วอลทอสนะฮะวอลทอส เอส อาร์ นะฮะผม นี่ตัวนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นทีมสองนะฮะ
私はあの方のために。
อีกทีมหนึ่งนะฮะโนเอลเหมือนเดิมครับ โนเอลนะฮะแล้วก็ลาเดส โนเอลแล้วก็ลาเดสนะตัวนี้ แล้วก็ มานะฮะมาแท้งเนาะ มาแท้ง ตัวนี้ เพราะมันสายสัมพันธ์กับโลตัสนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกทีมหนึ่ง
弱い者は排除す。
โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากนะฮะ
おじさんも娘がさんにんいてね。
แล้วถ้าใครไม่มีจริงๆเนี่ยก็ใช้มาโลตัสแล้วก็ยามีฟ้านะฮะยามีฟ้าท่าประสานลบ buff ลบเกาะได้นะฮะแล้วก็โมมิซ่าเขียวนะฮะ ได้ ส่วนใครคิดว่าเอ้ยโนเอลเราเร็วจริงๆนะฮะเร็วมากๆนะฮะก็ใช้โนเอล นะฮะโนเอล อ่าเอาโมมิซ่าเขียว นะฮะแล้วก็ ฟิลลาวอลทอสนะฮะ ได้หมดหรือวิลเลียมก็ได้เนาะ ส่วน พี วี อี นะฮะ พี วี อี อ่าหลายๆคนลองแล้วว่า ไอตัว เอส อาร์ เอส เอส อาร์ แดงเนี่ย เวลามันตีแล้วมันด่านสิบห้ามันทนไม่ไหวนะฮะ อืมเขาเขาใช้กันก็จะมีเอ่อ เอส อาร์ เอส อาร์ ธรรมดานะครับ อืม เอส อาร์ เอส อาร์ แล้วธรรมดาเลย อ่าแล้วก็ชาร์ลอตนะฮะตัวนี้
戦場が我が伴侶に。
อ่าแล้วก็ อ่าละอ่า ชาร์ลอตแล้วก็ อ่าโมมิซ่าแดงนะฮะ เอส อาร์ เออ นี่ฮะ ก็จะเป็น อ่าโนเอลชาร์ลอต แอสตา เอส อาร์ แล้วก็โมมิซ่าแดง เอส อาร์ ใครไม่รู้จักบ้าง ตัวไฟอ่ะเนี่ยตัวเนี้ย นี่ฮะ
皆さん、ごきげんよう。
ตามนี้เลยนะทีมทั้งหมดนะครับผมเปลี่ยนตามสถานการณ์ของพวกเราได้เลยนะเราจะรู้ดีว่า ไอ ดี เราจะรู้ดีว่าว่าเอ้ยอันนี้เราสู้ทีมนี้ได้ speed เราพอไหมอันนี้พรสวรรค์เรามีหรือยังเจาะก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เปลี่ยนตามสถานการณ์แพ้ตัวไหนถ้าเจอวิลเลียมเราก็ไม่ต้องไปเจอนะฮะเราก็เลี่ยงทีมที่มีวิลเลียมเพราะเขาจะเร็วกว่าเรานะฮะ อ่าอย่างน้อยโมมิซ่าเขียวนะถ้าเล่น พี วี พี ถ้าเล่น พี วี พี โมมิซ่าเขียวนะฮะ
治療は私に任せてください。
เอาอ่า เอาเวทออกหน่อยสักสองชิ้นสามชิ้นก็ได้นะให้มันฮิวพอแล้วให้ def มันอ่ะสักหมื่นห้าหมื่นสองหมื่นสามเนี่ยครับ ให้มันอยู่ได้จะไม่ตายนะฮะ เออแล้วก็อ่าสรุปที่การ์ดนะฮะ การ์ด อ่า การ์ดที่ใช้ได้ถ้าไม่มีการ์ดโนเอลนะฮะ ถ้าไม่มีการ์ดประจำตัวเลยก็การ์ดที่สำรองจาก การ์ดโนเอลคือลมหายใจพระสุธานะฮะ นี่ฮะ เพราะว่ามันจะโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายที่ทำ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หากผู้สวมใส่ได้รับผลของ barrier เห็นไหมเรามี barrier อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ ไอ้ลาเดส barrier ของตัวมันเองนะฮะของ อ่า ของไอเนี่ย barrier skill สองอ่ะเออเนี่ยครับจะแรงขึ้นเนาะ ตัวนี้นะของโนเอลนะฮะ อ่าส่วนอันที่สามเนี่ยที่ใส่ได้นะ อ่า รองลงมาคือลมหายใจแห่งความมืดนะฮะ นี่อันนี้ มีทุกคนเลยครับแต่ว่าจะมีมากมีน้อยแค่นั้นเองนะพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้ก็ ถ้ามียิ่งเยอะยิ่งดีฮะ อันที่สาม ราชสีห์เพลิงอาละวาดนะฮะ อันนี้ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวหาไม่เจอว่ะ ของโกโกเลียนนะฮะ เอ้ยเปโกเลียนนะฮะเรียกชื่อผิดอีก อ้าว อยู่ไสแล้วเนี่ย เฮ้ยอยู่ไหนวะราชาแห่งเพลิง หาไม่เจอนะครับนี่ไง นี่ไงราชสีห์อาละวาด โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เอ้ยอันนี้ให้ผลเพิ่มความเสียหายที่ทำ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีพลังชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสูงกว่านะฮะ อันนี้ก็ได้ถ้ามีเลือดเยอะแรกๆเนาะ ช่วงแรกตีแรง ส่วนอันสุดท้าย หนังสือโบราณลึกลับ เอส อาร์ ครับ นี่หนังสือโบราณ ลึกลับเนี่ยความเสียหาย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ บวกห้าดาวเนาะ หรือถ้าไม่มีจริงๆจริงๆเลยนะฮะ ระดับ R ครับผมหอกวายุนะฮะ น่าจะเป็นอันนี้ อ่าเนี่ยต้องอัพให้เป็นเต็มเลยนะหอกวายุน่าจะมีทุกคนนะอันนี้ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็ เป็นการจัดทีมนะโนเอลนะฮะส่วนใครมีทีมเยอะนะโนเอลห้าดาวจัดยังไงก็ได้ขอให้เร็วนะฮะขอให้ speed เร็วโจมตีเขานะฮะแต่ถ้าตั้งกันบ้านก็ต้องมีโมมิซ่าเขียวนะลาเดสนะฮะ เออ มา แล้วก็โนเอลจัดอย่างนี้เลยก็ยิ่งหนาเลยครับผม ให้เขาตียากๆหน่อยแล้วก็ชุบชีวิตให้โนเอลตีคืนเนาะแต่ส่วนใหญ่การบ้านก็กันไม่อยู่หรอกคนตีจ้องจะตีอยู่แล้วเนาะประมาณนี้ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะการจัดทีมเบื้องต้นนะสำหรับคนที่ไม่รู้จะจัดทีมยังไงสำหรับโนเอลเนาะ ก็ไปหาข้อมูลมาเยอะแยะไปหมด แล้วก็การ์ดนะฮะก็อย่างน้อยก็จะมีประโยชน์สำหรับคนไม่รู้ว่าเอ้ยใส่การ์ดอะไรดีพี่ผมไม่มีการ์ดเนาะประมาณนั้นอะไรเงี้ย ก็ค่อยๆเล่นไปนะฮะกิจกรรมก็ค่อยๆทำอย่าลืมนะฮะ ซื้อ Battle Pass ด้วยคุ้มนะ เนี่ยผมซื้อกันแล้วอะ แต่ว่าแต้มมันได้โอ้โห โคตรช้าโคตรน้อยเลยแต้มนะฮะ ซื้อตั้งแต่ตอนนี้ก็โอเคเลยนะฮะ Battle Pass คุ้มอยู่นะ ใครจะซื้อก็ซื้อ แต่ ไอ ดี นี้ผมไม่ซื้อ ผมเก็บไว้จูเลียตนะเดี๋ยวไม่มีของ ก็ประมาณนี้ครับ เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะเอามาฝากกันนะยังไงก็ถ้าไม่สำคัญผมก็ไม่ค่อยมาทำคลิปเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างอยู่คนเดียวผมก็ต้องทำคลิปแนะนำเกมใหม่อะไรเงี้ย ยังไงผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วย แต่ว่าอันนี้คือผมก็ไปหาข้อมูลมาเต็มที่แหละ ยังไงก็ ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะก็จัดตามนี้เลยครับ มีประโยชน์แน่นอนนะก็เอาใจช่วยนะ อย่าเพิ่งทำโนเอลเป็นห้าดาว จนกว่าจูเลียตจะมา วันที่ยี่สิบห้านี้นะฮะเพราะว่า ตู้มันมีจูเลียตให้ดูอยู่แล้วเนาะว่ามันเข้าแล้วประมาณนั้น เนี่ยมันเข้าแล้วนะฮะ อืม แล้วไคโตะน่าจะมาพร้อมกันหรือไม่ก็มาทีหลังนะฮะนี่เห็นไหมไคโตะกับตัวนี้ ตัวนี้ก็ฮิวดี นี่จูเลียตมาแล้วนะอย่าลืม ยังไงเจอกันใหม่คลิปแน่มีอะไรสำคัญเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะฮะสวัสดีครับผม